นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำคลิปใน capcut แบบนี้ครับ อ่านะครับขั้นแรกนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้โหลดแอป capcut นะครับก็ไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับหรือว่า App Store นะครับก็ และก็อย่าลืมนะครับไปบันทึกนะครับเป็น วิดีโอเสียงเนี่ยเพื่อจะมาทำการตัดต่อนะครับของคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็กดไปที่แอป capcut ครับ กดไปครับตึ๊บ ครับ ไปที่โปรเจกต์ใหม่กดเข้าไปครับ นะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับรูปที่เราต้องการนะครับ ผมจะใช้แค่หนึ่งรูปเท่านั้นครับ ผมก็กดไปที่หนึ่งรูปครับ กดเลือกรูปแล้วก็กดเพิ่มครับ อ่านะครับ ตอนนี้ เราเพิ่มรูปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะอ่า ทำคลิปนะครับ เพื่อที่จะให้มันเต็มจอนะครับ ในใน TikTok เนี่ย เราก็กดอ่าเราก็ต้องนะครับ มาจัดอ่ารูปแบบนะครับ ให้มันเต็มจอนะครับนะครับ เลื่อนไปครับ ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดไปที่รูปแบบครับ กดเข้าไป แล้วก็จัดเป็น เก้าต่อสิบหก ครับ กดไปที่ เก้าต่อสิบหก ครับ กดเข้าไปครับ นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้นะครับ มันจะมีส่วนที่ดำแล้วก็ส่วนของรูปเนี่ย มันไม่เต็มจอใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องกดไปที่รูปครับ แล้วก็กดไปที่ขยายนะครับ ขยายนะครับ ให้รูปเต็มจอนะครับ เพื่อวิดีโอของเรานั้นนะครับ จะได้สวยขึ้นนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้รูปของเรานั้นเต็มจอแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมาทำการคัดลอกรูปนะครับ เพิ่มเติมนะครับ อีกหกภาพนะครับ อีกหกภาพนะครับ ผมก็จะอ่า ขยับมาที่ตรงคัดลอกนะครับ นะครับ กดคัดลอกครับ อ่า นะครับ ตอนนี้เป็นสองภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่เอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็มาจัดเวลาของภาพแรกก่อนนะครับ ภาพแรกนะครับ จะใช้เป็น แปดจุดแปด วินาทีนะครับ นะครับ แปดจุดแปด วินาที อ่า นะครับ ได้แล้วนะครับ แปดจุดแปด วินาทีนะครับ ภาพที่สองจนถึงภาพสุดท้ายนะครับ ก็จะใช้เป็น ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ อ่า นะครับ สำหรับภาพแรกนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ เอฟเฟกต์นะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ภาพเคลื่อนไหว กดเข้าไปครับ ภาพเคลื่อนไหว ปึ๊บ แล้วก็มาที่เข้า แล้วก็มาที่ซูมเข้าครับ กดไปที่ซูมเข้าครับ แล้วก็เลื่อนเวลานะครับ ระยะเวลานะครับ ให้ ให้เต็มเลยครับ อ่า นะครับ แล้วก็กดไปที่ถูกนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ ภาพแรกนะครับ เราได้เอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ จะมาทำภาพสองนะครับ ภาพที่สองนะครับ กดไปที่รูปครับ เหมือนเดิม แล้วก็มาที่ภาพเคลื่อนไหว มาที่คอมโบ แล้วก็นะครับมาที่โยกเยกนะครับโยกเยกนะครับจะอยู่เกือบท้ายๆเลยนะครับทางที่ดีนะครับเราเลื่อนให้มันสุดเลยแล้วก็มาหาดูนะครับเนี่ยครับมันอยู่ท้ายเลยท้ายจริงๆเลยนะครับแล้วมาที่โยกเยกกดเข้าไปครับอ่านะครับตอนนี้เราใส่เอฟเฟกต์โยกเยกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดไปที่ถูกต้องนะครับและผมนะครับก็จะคัดลอกนะครับ วิดีโอเนี้ยนะครับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยอีก เท่าไหร่ดี หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง อีกห้าอันนะครับอีกห้าอันนะครับอีกห้าอันนะครับ อ่ะกดเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับก็ตอนครับตอนนี้ก็ได้แล้วทั้งหมดแล้วทั้งหมดเจ็ดภาพเดี๋ยวลองนับดูก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับครบเจ็ดภาพแล้วนะครับ นะครับต่อไปนะครับก็จะมาใส่เป็น อ่าระหว่างรอยต่อภาพนะครับผมก็จะใช้เป็นแฟลชสีขาวนะครับแฟลชสีขาวกดเข้าไปครับระหว่างรอยต่อภาพปึ๊บ แล้วก็นะครับ เลื่อนมาที่นะครับ แฟลชสีขาวครับนะครับแล้วกดถูกเข้าไปนะครับ นะครับทำแบบนี้นะครับให้ครบถึงรอยต่อภาพสุดท้ายเลยครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับก็ใส่อ่าเป็นทั้งภาพเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ รอยต่อภาพเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับก็จะมาใส่เป็นเพลงนะครับเป็นเพลงนะครับ ก็มาที่นะครับระบบเสียง แป๊บหนึ่ง <laughs> มาที่ระบบเสียงครับแล้วก็มาที่เสียง แล้วก็มาที่เสียงของคุณนะครับ ซึ่งนะครับสำหรับของใครนะครับที่ยังไม่ได้คัดแยกวิดีโอนะครับก็กดไปที่คัดแยกวิดีโอนะครับแล้วก็กดเพิ่มนะครับแต่ผมนั้น คัดแยกเสียงออกจากวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาที่บวกนะครับผมก็จะกดไปที่บวกครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับใส่ เพลงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองมาฟังดูกัน อ่ะอย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าอย่าลืมตัดตรงนี้ด้วยครับ อ่ะ อย่าลืมลบเป็นลายน้ำด้วยนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคลิปที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ อ่านะครับเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหตอนนี้เราก็ทำคลิปเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหเป็นไงครับไวมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อทำคลิปเสร็จแล้วนะครับก็นะครับไปที่เดิมครับบันทึกครับลูกศรด้านบนครับ กดไปที่บันทึกนะครับแล้วเราก็เลือกนะครับตาม frame rate ที่เราต้องการนะครับผมจะใช้แค่สามสิบพอนะครับสามสิบ frame rate พอ นะครับ แล้วก็กดส่งออกนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ หรือว่าในทาง TikTok นะครับ ก็ ไปกดหัวใจกดติดตามก็ได้นะครับ หรือว่ามีปัญหาอะไรสงสัยไม่เข้าใจในการทำคลิปเนี่ย ก็ถามใน TikTok ใน YouTube ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ